สวัสดีคร
สวัสดีครั
บเพัจ God of Nation นะครับคุณผู้ชมโหต้องบอกว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเฮ
บ ครับผม
ดอยากรวยไหม
อยากสิพี่
คนไทยเชื้อสายจีนต้องมากราบสักการะบูชาที่นี่เพราะว่าใกล้จะถึงวันปีใหม่จีนก็คือวันตรุษจีนแล้ว
ใครไม่อยากรวย ครับ โอ้ โหครับ
นะฮะแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกราบขอพรเทพไทยสวยเอี้ยะเรื่องการเงินการทองที่นี่มี พระประธานชื่อว่าหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตเนี่ยมีชื่อภาษาจีนอีกชื่อหนึ่งคือเจ้าพ่อซัมปอกงนะฮะมีตั้งแต่สมัยอู่ทองเลยนะ
ครับ โอ้ ครับ
คืออยู่มาอย่างยาวนานมากแต่ที่ทำไมต้องมาที่นี่เพราะอะไรเพราะวัดที่นี่นะฮะองค์พระประธานหลวงพ่อโตเนี่ยนะฮะเป็นองค์พระประธานที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยา
ครับ
แล้วใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูกันคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนี่อยากรวยไหม
อยากสิครับพี่
เอาอยากรวยก็ไปรวยด้วยกันเลยครับ
พาไปไหนครับ
ไปเลยฮะสายมูตามกันมาครับ คุณผู้ชมครับเฮดครับตอนนี้นะเราอยู่บริเวณหน้าทางเข้าที่จะเข้าไปดูองค์หลวงพ่อโตนะฮะแต่ก่อนที่จะถึงทางเข้าเนี่ยเขาไม่อนุญาตนะที่จะให้เอาธูปเนี่ยเข้าไปไหว้ข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้มาไหว้ด้านนอกเท่านั้นหลังจากไหว้เสร็จขอพรท่านเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ถึงจะเดินเข้าไปกราบสักการะบูชาอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าองค์จริงๆของหลวงพ่อโตเนี่ยนะใหญ่ขนาดไหนเห็นแล้วจะต้องแบบโอ้โห
อืม
ใหญ่จริงๆโอเค
ตื่นเต้นแล้วครับคุณผู้ชมตื่นเต้นแล้วครับพาไปหน่อย
ไปครับคุณผู้ชมครับตามผมไปครับ
ครับผม มาแล้วเดี๋ยวมาไม่ถึงเราต้องถวายผ้าใช่ไหมพี่
งั้นก็ต้องถวายเลยเดี๋ยวบูชาบุญร่วมกัน
ครับ ครับผม
คุณผู้ชมเห็นไหมผ้าตรงเนี้ยที่เราจะไปทำบุญบูชาท่านเนี่ยนะเวลากางออกมาเนี่ยมันจะเป็นผืนใหญ่ๆยาวๆเลยนะซึ่งเอาไปแขวนไว้ตรง อังสะสัมภาตินะครับ
ครับผม
อันนี้มีความหมายอะไรบ้างฮะเพราะในฐานะเพชรก็ขายผ้าขายผ่อน
คือการถวายผ้านะครับมีความเชื่อว่าจะทำให้เรามีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ดีผิวพรรณที่งดงาม
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาถึงที่ตรงนี้แล้วนะครับแนะนำให้ ซื้อผ้าทำบุญไปเราไป
ไป ถือไปเลยฮะ
ครับผม
มาฮะ ก็อย่างที่บอกนะว่าอันนี้สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองครับก็คือพระรามาธิบดีที่หนึ่งเนี่ยนะ โอ้โห นี่ ผมต้องพูดคำนี้เลยโอ้โหจริงๆคุณผู้ชม แค่ทางเข้า ก็เห็นแล้วว่าตัวองค์ท่านเนี่ยใหญ่มาก
งดงามจริงๆครับ หลวงพ่อโตงดงามมาก
โอ้โหเฮ็ดเป็นไงบ้างครับบรรยากาศตรงนี้คือใหญ่มากนะองค์หลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายกเนี่ยนะฮะเป็นพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลายผู้ชมเชื่อไหมเฮ็ดเชื่อไหมว่าเป็นปางมารวิชัยด้วยแล้วก็ ด้วยการขัดสมาธิราบเนี่ยขนาดหน้าตักเนี่ยกว้าง 14.20 นะสูงเนี่ย 19.20 วัสดุเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นเป็นทองเนี่ยเดิมข้างในเนี่ยฮะเป็นปูนปั้นลงรักปิดทองหลวงพ่อโตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นพระโบราณคู่บ้านคู่เมืองของกรุงศรีอยุธยามาตั้งแต่ตอนสร้างกรุงเลยที่สำคัญนะต้องบอกได้เลยว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่มีการเคารพนับถือในหมู่ชาวจีนมากนะครับเพชรเพราะว่าโดยเรียกกันว่าซัมปอกงเนี่ยนอกจากชาวไทยแล้วยังมีผู้ที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามากราบไหว้บูชาจำนวนมากเป็นประจำทุกปีเลยครับ
โอ้โฮอลังการมากเลยครับงดงามและสวยงามมากครับพี่ อ๋อเราจะวางตรงนี้เพื่อรอเจ้าหน้าที่
ถูกต้อง
อ๋อครับ
เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไป
ขึ้นไปห่ม
นี่คือบริเวณด้านหน้านะ
ครับ
ใหญ่ไหม นี่คือปางมารวิชัยปางมารวิชัยก็คือจะมีมือท่านด้านหนึ่งเนี่ย วางบนตักนะอีกมือท่านหนึ่งก็เหมือนแบบประทานพร
ครับ ครับ
ไปดูรอบๆกันดีกว่า
ครับผม
เสาที่เป็นการคั่นพระอุโบสถเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะจากการสร้างในศิลปะตรงนี้นะฮะ
ครับ
ตัวองค์ท่านเนี่ยใหญ่ทะลุเสาออกมาเลยถ้าดูจากด้านข้างนะ
ครับ
เห็นไหมฮะ
มันรู้สึกเย็นอะพี่
ใช่ใช่
มันพูดไม่ถูกครับรู้สึกเย็นรู้สึกสงบรู้สึกแบบเหมือนมาเติมพลังอะมาทำจิตใจให้สงบโอ้โฮมา
ถูกต้อง
วัดดีๆอย่างงี้ไม่น่าพลาดนะครับ
ครับก็ยังมี
และอยู่ใกล้กรุงเทพมากเลย
ถูกต้องครับก็ยังมีสถาปัตยกรรมรวมไปถึงพุทธศิลป์ในสมัย
ครับ
พระเจ้าอู่ทอง ความสูงของท่าน พระเกศาเนี่ยนะฮะไปจนสุดเพดานหลังคาพระอุโบสถ นะฮะ คือสวยมากกับศิลปะตรงเนี้ยถ้าให้พูดตรงๆนอกจากนี้นะครับยังมีในเรื่องของเทพจีน
ครับ
เดี๋ยวอยู่บริเวณภายในวัดเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจบริเวณวัดที่ให้เราไปกราบสักการะบูชากับสายมูพลาดไม่ได้กับ
อืม
God of Nation ตามไปเลยครับ เมื่อกี้ที่เฮดบอกว่าอยากจะรวยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
อยากรวยต้องมาตรงนี้นะฮะด้านหลังเรานี่คือศาลของเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียนั่นเองนะครับคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยชอบที่จะเข้ามากราบสักการะบูชาเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเทพในเรื่องของการให้เงินให้ทองค้าขายร่ำรวยห้างร้านต่างๆเนี่ยนะฮะทำธุรกิจใดๆขอให้สะดวกนั่นเองนะครับทางพราหมณ์ฮินดูนี่คืออะไรฮะ
ครับ อืม ทางพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าท้าวกุเบร
ครับ
ท้าวกุเบรัน
ครับ
แล้วทางพุทธเขาจะเรียกท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ก็จะเกี่ยวกับการเงินการทองอยู่ดีแล้วก็จะในทางของหน้ายักษ์เนี่ยเขาจะเรียก
อ่า
เป็นเทพเจ้าแห่งภูตผีปีศาจ
ครับ
คนที่ดวงตกดวงอะไรเนี่ยสมควรจะมาไหว้ครับได้ทั้งเงินได้ทั้งขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีด้วยครับ
อ๋อ ครับนะฮะอันนี้คืออีกหนึ่งทางเทพจีนแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสำหรับคนที่ดวงตกรู้สึกว่าเอ๊ะปีนี้ดวงปีชงจังเลยปีกระต่ายทอง
ครับ
ชงมากชงน้อยชงขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับว่าไปแก้ชงกันยังไงตามไปครับ
ครับผม
ครับ เพชรเห็นไหมว่าความเป็นเทพจีนเนี่ยก็จะมีอะไรที่อลังการเยอะๆมีอะไรแดงๆมีโคมมีอะไรเยอะๆนะฮะเทพจีนเนี่ยก็จะเกิดจากการสั่งสมบารมีนะครับของศาสดาต่างๆ
ครับ อืม ครับ
ในที่เราเคยดูมาอย่างหนังเรื่องท่านเจ้าแม่กวนอิมหรือใดๆก็ตามในนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับก็เป็นหนึ่งในศาสดาของทางเทพจีนนะครับรวมไปถึงทางด้าน
ครับ ครับ
เจ้าพ่อกวนอูนะครับมีเทพกุ้ยท้อนะฮะแล้วก็ที่มาแก้ในเรื่องของปีชงเนี่ยอยู่ข้างๆผมตรงนี้เลยนะฮะคือเทพเจ้าไท่สวยเอียนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำพิธีในการแก้ปีชงเฮดครับเขาก็จะมีวิธีการว่าต้องสวดขอกับเทพเจ้าฟ้าดิน
ครับ อ๋อครับ
ก่อนนะฮะเพื่อให้ท่านเนี่ยเปิด ทางให้เรานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการนำชื่อของเราเนี่ยไปใส่ในกระดาษ
ครับครับ
ทองนะครับแล้วก็ปัดเอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไป
อ๋อที่เมื่อกี้ผมเห็นคนเขาทำกันเพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี
นะครับ เอาสิ่งที่ไม่ดีในปีนี้ที่จะชงกับดูนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะให้ออกไปนะฮะแล้วก็นำไปฝากบางคนก็เอาไปเผาอะไรประมาณนั้น
อ๋อครับ ครับอืม อืม ครับผมเรียกว่ามาที่เดียวครบจบเลยนะครับเนี่ย
จบเลยแต่มันไม่ได้จบตอนนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าติดกันนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมเป็นศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแล้ว
โอ้สุดยอด ครับ อุ้ย
อันนี้ผมไม่รู้ประวัติดีเท่ากับคนที่อยู่ในศาลนี้เดี๋ยวเราไปหาคนที่เขารู้กันดีกว่าแล้วไปถามกันว่าประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
ครับ ครับ
คืออะไรเป็นอย่างไรนะเพชรเราไปคุยกันครับ
อืม น่าติดตามพาผมไปไหนพี่
อ่ะไปครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับคืออย่างนี้บริเวณริมฝั่งแม่น้ำป่าสักที่ติดกับวัดพนัญเชิงเนี่ยนะฮะก็บริเวณทางทิศเหนือเนี่ยเอาง่ายๆว่าเดินมาเนี่ยจะเจอศาลที่เราพามาเมื่อกี้ใช่ไหมเฮด
ครับ
แล้วก็จะติดกันเนี่ยคือศาลของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากประวัติท่านนี่นะฮะคือลักษณะต้องบอกงี้ก่อนตัวศาลเนี่ยเป็นแบบศาลจีนนะจากเรื่องพระเจ้าสายน้ำผึ้งนะอันนี้ปรากฏในราชพงศาวดารเหนือเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยทำให้ทราบถึงที่มานะของเจ้าแม่พระนางสร้อยดอกหมากเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบุคคลสำคัญจากการสิ้นพระชนม์ของพระนางทำให้พระเจ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยสถาปนาอารามแล้วก็ตั้งชื่อพระราชทานนามนี้ว่าเป็นพระวัดพระเจ้าพระนางเชิงขึ้น
อืม
ตรงเนี้ยนะฮะเป็นบริเวณที่ได้เป็นที่สถานพระราชทานเพลิงศพของพระนางสร้อยดอกหมาก
อืม
พระนางสร้อยดอกหมากเป็นใครอันนี้ต้องถามก่อน
ครับ
พระนางสร้อยดอกหมากเนี่ยคือเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ากรุงจีนเอาเป็นลูกสาวของพระเจ้ากรุงจีนการกษัตริย์กรุงจีนเนี่ยก็คือ
ครับ
กษัตริย์ท่านนี้ได้จัดงานแต่งอันนี้พูดเป็นภาษาชาวบ้านนะให้กับพระอัครมเหสีนะ
ครับจะได้ ครับ
และพระองค์เนี่ยได้เชิญเสด็จมายังเมืองอยุธยาก็คือมาที่จังหวัดอยุธยาของเราในปัจจุบันเนี่ยนะแล้วก็เกิดเหตุทำให้พระนางสิ้นพระชนม์
อ๋อ
แต่เราขอไม่พูดนะ
ครับ
ว่าเหตุของการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ท่านเนี่ยคืออะไร
ครับ
คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยสร้างถวายเป็นที่สถิตของพระนางสร้อยดอกหมากนี่พูดแล้วขนลุกนะหมายความว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีความเชื่อกันว่าวิญญาณของพระนางสร้อยดอกหมากเนี่ยยังอยู่นั่นเอง
ครับ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยตรงนี้จัดสมอเรือนะฮะที่งมได้จากแม่น้ำบริเวณหน้าวัดเนี่ย
ครับ
ซึ่งมีผู้ที่มีเชื่อว่าเป็นเรือสำเภาที่พระนางสร้อยดอกหมากเนี่ยประทับมา ปัจจุบันนี้นะฮะอย่างที่บอก มันเหมือนเป็นเรื่องเล่าไปแล้วเหมือนเป็นตำนานไปแล้ว
ครับ ตำนาน ครับ
นะฮะ
ผมว่าสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำมาค้าขายหรือคนที่ทำมาค้าขายเนี่ยผมควรมาไหว้นะเพราะว่าสำเภาคือการค้าขายครับ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอันนี้พลาดไม่ได้นะใครที่มาที่นี่นะฮะต้องมากราบสักการะบูชาพระนางสร้อยดอกหมากครับ
ครับ สุดยอดครับ
สายมูห้ามพลาดนะเพชรคือถ้าสนใจนะอันนี้จะมีเครื่องรางของขลังที่บูชาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราก็จะมีหลายๆรุ่นนะเป็นเนื้อผงก็มีเป็นเหรียญก็มีนะ
ครับ อืม ครับ
เป็นสร้อยจะไปแขวนหน้ารถก็ได้นะครับ
อืม
ชอบไหมชอบไหม
นี่ผมก็ไม่กระพริบตาเลยครับ น่าสนใจมาก อืม
ที่เห็นนะฮะอยู่บนเชลฟ์นะครับก็จะเป็นองค์สำหรับบูชานะครับเป็น หลวงพ่อโตนะฮะอันนี้เป็นทองคำนะครับก็จะมีหลายขนาด ตั้งแต่5 นิ้ว7 นิ้ว9 นิ้ว
ตั้งหน้ารถ
รวมไปถึง2 นิ้วนะที่วางหน้ารถนะฮะ
หน้ารถอืม
เพื่อให้ท่านคุ้มครองเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับแล้วก็เวลาจะไปออกไปเจรจาค้าขายเรื่องธุรกิจอะเนาะ
ครับ
ก็ กล่าวถึงท่านนิดนึงแล้วให้ท่านประทานพรให้นะครับเพื่อให้ค้าเจรจาสำเร็จ
ครับ
ค้าขายรุ่งเรืองนะฮะ เนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาแล้วก็
ครับ
มาบูชานะครับ
ตรุษจีนก็เหมือนปีใหม่คนจีนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลที่นี่พลาดไม่ได้จริงๆแต่เมื่อกี้ผมเห็นคนไทยเชื้อสายจีนเยอะจริงๆนะอย่างที่พี่บอกนะ
ครับ ใช่ เยอะฮะเยอะ ครับที่นี่ก็เปิดทุกวันนะช่วงเวลาตั้งแต่8 โมงไปถึง5 โมงนะครับก็มีเพจด้วยนะครับเพจสำหรับวัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ
อืม
มีเพจวัตถุมงคล
แล้วก็มีเพจวัตถุมงคลด้วยเพจอะไรฮะ
แยกมาต่างหาก วัตถุมงคลหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเพิ่งทำเมื่อก่อนปีใหม่
อ๋อ
อืม
เพจวัตถุมงคล
กำลังเริ่ม จะแยกส่วน
ของวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตนะฮะหอมปากหอมคอนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
อันนี้เราก็นำมาฝากสำหรับสายมูกันนะครับ
ความศรัทธาจะสร้างความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นจะทำให้เกิดความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะความศรัทธาในสิ่งนั้นๆ ศรัทธาในการกระทำ ศรัทธาในคำสอนที่ทำให้คนคิดดี ประพฤติดี สำหรับวันนี้พวกเรา God of Nation ขอลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ